คนจีนเนี่ยเวลาเขาเรียกคิดตังค์เขาเรียกยังไงได้บ้างวันนี้นะคะไอ้เราชื่อเอาห้าประโยคเรียกคิดตังค์มาฝากน้องๆแล้วก็พี่แนนนะคะเต็มประโยค
อ่ะ เล่าเล่าป่านส่วนจ้างเออ
เล่าป่านมาแล้วนะเล่าป่านมาแล้ว
เออเออเออ เล่าป่าน
เหลา
เล้าเล้าเออเล้า
ป่าน อยากกินเหล้าป่านนะเออเหมือนเราคนไทยถ้าไม่แน่ใจเอ้ยเป็นพี่หรือเป็นน้องเราวะเรียกพี่ไว้ก่อน
ป่าน ป้าป้าเรียกป้าจ้า
ป้ากล้า เหมือนกันเห็นไหมภาษาจีนภาษาไทยใกล้เคียงกันปะล่ะ
เออเออ ก็ใกล้ๆเดี๋ยวก็จำไม่ค่อยได้
เออ อ้ายเก๋อเล่อสวัสดีค่ะอ้ายเหล่าชื่อค่ะ
อ้ายเกอเลอร์ สวัสดีค่ะพี่แนนค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะไอ้เราชื่อจะมาสอนพี่แนนเรื่องอะไรดีวะพี่แนนก็แบบที่มันได้ใช้ชีวิตประจำวันบ่อยๆสมมติพี่แนนไปซื้อข้าวไปกินข้าวหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรียกคิดตังค์
ว่าไง อ่าอ่า เสียวอ่ะ
เออเสี่ยวเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ภาษาจีนเขาไม่ได้ใช้เสี่ยวเออแล้วหนูจะวันนี้หนูจะมาแชร์ให้พี่แนนฟังว่าแบบคนจีนเนี่ยเวลาเขาเรียกคิดตังค์เขาเรียกยังไงได้บ้างวันนี้นะคะไอ้เราชื่อเอาห้าประโยคเรียกคิดตังค์มาฝากน้องๆแล้วก็พี่แนนนะคะอ่ะมันเริ่มต้นกันที่
ตั้งเลย เออเออจริงเลยนะ อ่าเหรอเหรอเหรอ อ่า ยากไหมยากไหม
มันก็ไม่ยากอะนะพี่แนนแต่แต่หนูเริ่มไม่มั่นใจเพราะสอนพี่แนนอะคือสอนคนอื่นอะมันไม่ยาก
เออสอนพี่มันยากมาก
อ่ะมาดูนะคะคำแรกเนี่ยก่อนที่เราจะไปเรียกคิดตังค์อย่างเงี้ยเหมือนคนไทยเวลาจะเรียกคิดตังค์เราเรียกอะไรก่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะน้องๆไงน้องหรือไม่ก็พี่พี่เช็คบิลอย่างเงี้ย
นะ แท็กเบน อ่าอ่าน้อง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  อ่าอ่าแล้วคนจีนเขาถือไหมเวลาเขาเรียกเรียกน้อยน้องอย่างเงี้ยเรียกพี่อย่างเงี้ย
ใช่แต่คนจีนเขาไม่ได้เรียกแบบนี้
เขาถือไหม อ่า
เออคนจีนเขาจะเรียกว่าเหลาป่าน
เล้าปาด
เหลาป่าน
เล้าปาด
โอเคเพราะเหลาป่านมันจะแปลว่าเท่าแก่
เล้าปาดเล้าปาด อ๋อไม่ว่าจะเป็นเด็กทรงเด็กเสิร์ฟอะไรก็เรียกเรียกเขาแก่ไว้ก่อนให้เกียรติ
เอ อใช่ใช่ใช่ ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟก็ไม่แต่แต่เวลาเราไปกินร้านที่ไม่ใช่ร้านใหญ่มากๆคือมันดูไม่ออกอยู่แล้วไงใครเป็น
อ่าร้านตามสั่งร้านตามสั่งอ่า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 
ใช่ร้านอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะเราก็จะเรียกเหลาป่านไปเลย
เล้าป่านเล้าป่านอ่าอ่าเล้าป่านอ่ะจบไว้ก่อน
โอเคไหม ใช่เหลาป่านแปลว่าเท่าแก่
แปลว่าเท่าแก่เท่าแก่น้อย
เท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อยคือเสี่ยวเหลาป่านอันนี้จริงๆ
เออละ อ้าวเหรอ
แบรนด์เท่าแก่น้อยที่แบบอันนั้นอะไปอยู่ที่จีนอะเขาเขาชื่อว่าเสี่ยวเหลาป่านเพราะเสี่ยวแปลว่าเล็ก
เขาเรียกเฉียวเล้าป่านอ๋อ เฉียว
เสี่ยวโอเคเหลาป่านมาแล้วใช่ไหมทีนี้อ่ะถ้าสมมติว่าแบบพี่แนนสมมติอ่ะพี่แนนพอถ้าแยกออกแบบชัดเจนเลยคนเนี้ยเป็นเหลาป่านอีกคนนึงเป็นแบบเป็นแบบเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเราใช้คำว่าฝูอู้หยวน
อ่ะ ฝูอู้เหยียน
ใช่ฝูอู้หยวน
ฝูอู้อู้เหยียนเหยียนยอยักษ์
ใช่ หยวน
หยวนหยวนอีกแล้วหยวนหยวนมันก็เหมือนยวนหยวน
เออหยวน เออเหมือนเหมือนเออเหมือนเหมือนหยวนอะหยวน
เหมือนหยวนเหมือนหยวนอ่ะอ่ะใส่ไปก่อน
อ่าฝูอู้หยวน
ฝูหยวน
ใช่อันนี้เวลาเรียกเขานะสมมติอ่ะกินเสร็จก็เอ้ยเหลาปานอย่างงี้หรือไม่ก็ฟูหยวน
อ๋อป่ะ ฝูหยวนแปลว่า
เอ่อเด็กเสิร์ฟอ่ะเหมือนเรียกเป็นเป็นพนักงานบริการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรียกืน้องค้าน้องค้าอะไรอย่างงี้แหละ
อ๋อเด็กเสิร์ฟมัน อ ม อ๋อเรียกพนักงานเนาะอ่ะโอเคเอาไว้เป็นเป็นคำเรียกเนาะมันไม่ไม่มันไม่ได้เป็นคำเฉพาะเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงเนาะอืม
ใช่ เออเป็นคำเรียก ถูก ถูกเป็นคำว่าเป็นเป็นเรียกเด็กเสิร์ฟมาหาเราอ่ะเราเรียกว่าฝูหยวน
อืมฟูหยวนฟูหยวน
ใช่ฝูหยวนแล้วก็เหลาป่านแปลว่าเท่าแก่ใช่ไหมอ่าโอเคแต่ถ้าแบบไม่แน่ใจก็ใช้ไปเลยเหลาป่าน
เล้าป่านเขาแก่อืมโอเค เล้าป่าน
เออเหมือนเราคนไทยถ้าไม่แน่ใจเอ้ยเป็นพี่หรือเป็นน้องเราวะเรียกพี่ไว้ก่อน
ป้าป้าเรียกป้าจ้า
<laughs> ป้ากล้า
ป้าป้าเออ
เออโอเคทีนี้อ่ะประโยคแรกพอเราได้คำเรียกแล้วเนาะว่าเรียกใครมาเก็บตังค์ประโยคแรกเราจะบอกว่าเออคิดตังค์หน่อยค่ะคิดตังค์หน่อยภาษาจีนจะพูดว่าใหม่ตัน
อ่ะ อืม หมายตัน
อืมใหม่ตัน
หมายตันหมายใช่ไหมหมาย
ใช่ใหม่ตัน
หมายตัน
ใหม่แปลว่าซื้อจริงๆตันเนี่ยแปลว่าบิลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนซื้อบิลก็เหมือนแบบเออมามามาเช็คบิลเหอะมาคิดตังค์เหอะอะไรอย่างเงี้ยใหม่ตัน
หมายแปลว่าซื้อ อืม หมายตัน
ใช่
หมายแปลว่าซื้อ
ใช่ถ้าใหม่ตัวเดียวจะแปลว่าซื้อ
อ่าหมายแปลว่าซื้อจบไว้ก่อนเดี๋ยวลืมโอเค
ใช่ สมมุติเราจะเป็นให้มันเป็นเต็มประโยคเลยนะ
อืม
เล้าป่านใหม่ตัน
เล้าป่านหมายตันอืม
ถูกต้องค่ะเล้าป่านใหม่ตัน
เล้าป่านหมายตัง
โอเคอย่างเงี้ยแล้วต่อมานะคะคำต่อมาคือคำว่าเจี๋ยจ้าง
จีจ้าง
ถูกเจี๋ยจ้าง
แม่ เจ๋จ้าง
ใช่ค่ะเจี๋ยจ้างก็แปลว่าคิดเงินเหมือนกัน
จีจีจีเจียเจีย
เจี๋ย เออเจี๋ย
ใช่ไหม แหม
เจี๋ยจ้าง
ยาก เจียจ้าง
ใช่
อ่า
โอเค
แปลว่าอะไรนะ
คิดเงินเหมือนกันใช่แบบเดียวคือมันมันพูดได้หลายแบบอะพี่แนนเหมือนเหมือนภาษาไทยใช่ปะคิดตังค์คิดเงินเก็บตังค์เก็บเงินเช็คบิลอย่างเงี้ยเออมันมีหลายคำเหมือนกันในภาษาจีนก็เหมือนกันวันนี้เลยจะเอามาแชร์ให้ห้าประโยคไง
คิดเงินเหมือนกัน อ่าอ่าอ่า เก็บเงิน เช็คบิลเออ อ๋อ อ่าอ่าโอเค
อ่าทีนี้พอเป็นประโยคจะพูดว่าอะไรพี่แนนผสมเองดิ
มันต้องเป็นเหลาป่านอ่าเหลาป่านเจียจ้าง
เออ ถูกต้องค่ะเหลาป่าเจี๋ยจ้าง
แต่อันนี้มันก็เหมือนเหมือนตรงตัวเลยป่ะเท่าแก่เก็บตังค์
ใช่เท่าแก่เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือไม่ไม่ได้สลับแบบเจียจ้าง
ไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับใช่ใช่ไม่ต้องสลับ
ไม่ใช่อ่าโอเค
มันไม่ได้อยู่ในส่วนของภาคขยายอ่ะพี่แนนส่วนใหญ่ถ้าเรียงของประโยคอ่ะ
อืมอืม
แบบแบบเอ่อประธานคำนามกริยาอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันกับภาษาไทยในในรูปแบบของโครงสร้างประโยคแต่เวลามันจะเวลาต้องสลับอ่ะมันอยู่ในส่วนขยาย
อ่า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  อ่า อ่าอ่า เอาเออเออ
อย่างเช่นอย่างเช่นนี่ <laughs> ไม่น่าพูดเลย
อะไรวะมามันช้าตอนนี้ผมขึ้นมาช้าเลยปุ๊บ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 อะไรวะ
อย่างเช่น ใช่ไงอย่างเช่นแบบอยู่ในส่วนขยายอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรรถสีขาวจะเป็นสีขาวรถอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเอออันนี้มันอยู่ในส่วนขยายไงเออโอเคป่ะแต่นี่อยู่ในรูปประโยคมันจากเหมือนกับภาษาไทยเลย
อ๋ออ่าเข้าใจเข้าใจละอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค อืมอืมอืม
โอเคนะ
อืม
อ่ะคำต่อมา ส่วนจ้าง
ส่วนจ้าง
ค่ะถูกต้องถูกจ้างเหมือนกันจ้างมากับจ้างตัวแรกเมื่อกี้อ่ะ
จ้างใช่ไหมอ่า ส่วนส่วน โอเค
อืม ส่วนจ้าง
ส่วนจ้าง
อ่าส่วนจ้างแปลว่าคิดตังค์เหมือนกัน <laughs> ก็คิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนจ้าง อ๋อ เฮ้ยคิดบัญชีเฮ้ยคิดบัญชีแล้วมั้ง
ได้ความหมายนี้ได้เหมือนกันเออ
ได้เหมือนกันเหรอว่า
ใจกินนี่ส่วนจ้างอย่างเงี้ยเหมือนกันใช่
เออ เออ
ใช่คิดบัญชีถูกต้อง
ส่วนจ้าง
<laughs> พี่แนนได้แต่แบบนี้ว่ะ
เออเออ
<laughs> จริงๆมีความหมายนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงเหรอ
อ่าได้เหมือนกัน
มันความหมายเหมือนของไทยเลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปคิดบัญชีกันแก
ใช่เหมือนกันเห็นไหมภาษาจีนภาษาไทยใกล้เคียงกันปะล่ะ
เออเออ ก็ใกล้ๆเดี๋ยวก็จำไม่ค่อยได้
เออ <laughs> เรียนไปให้มันได้ใช้ประโยชน์บ้างนะ ขอเต็มประโยค
ฮะเล่าเล่าป่านส่วนจ้างเออ
ขอเต็มประโยค เล่าป่านมาแล้วนะเล่าป่านมาแล้ว
เออเออเออ เล่าป่าน
เหลา
เล้าเล้าเออเล้าเหลาเออเออ
ป่าน <laughs> อยากกินเหล้าป่านเนาะ
ช่วงนี้คอแห้งอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ช่วงนี้เออ
ไปเรื่อยอ่ะ
ส่วน
เหลาป่านส่วนจ้าง
เราป่านส่วนจ้างคิดเงิ
โอเค อืม
นเอออันนี้มันมันคิดบัญชีป่ะ
ใช่ประมาณคิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
บัญชีอ่ะคิดบัญชี เค
อ่านอกจากจะส่วนจ้างได้แล้วยังส่วนเฉียน
อ่า ส่วนเฉียนส่วนเฉียน
ใช่ส่วนเฉียนก็ได้เพราะเฉียนเนี่ยมันแปลว่าเงินเลย
อื มเฉียน
ใช่ส่วนเฉียนบางทีแบบเอ้ยเรียก
โอ้ยจำประโยคนี้ให้มันได้ก่อน
เออเรียกครั้งที่หนึ่งหมายตันเรียกครั้งที่สองอาจจะบอกส่วนจ้างก็ได้อาจจะโชว์ไงภาษาจีนเก่ง <laughs> เออโอเค
เออ จำไว้เลยส่วนจานเนี่ย
ถ้าจำส่วนจ้างเนี่ยมันจะใช้ได้หลายหลายความหมายใช่ป่ะเออจำไว้ตัวเดียว
เออเออจำไว้ตัวเดียวพอ
อ่ะ
แต่มันคือสุภาพหมดเลยใช่ไหม
โอเค สุภาพหมดเลยสุภาพหมดเลยอืม
อ๋อ เออแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบ
หนูหนูเป็นคนสุภาพขนาดนี้พี่แนนพี่แนนก็ต้องสอนอะไรดีๆอยู่แล้ว
<laughs> อืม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 
อ่าส่วนเฉียนใช่ป่ะตอนนี้เขาใช้อ่ะมาเต็มประโยคนะคะ老板算钱
ต้นเฉียนอ่ะ เราปั่นส้นเฉียนอ่า
เออโอเค 老板算钱เสร็จแล้ว ทีนี้อันสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้ายเป็นตัวที่แบบ basic ที่สุดเลยก็คือเท่าไหร่คะเออเท่าไหร่คะคือ
อือหือ เออ อันเนี้ยแหละอยากรู้อยากรู้
多少钱
ตัวเฉาเฉียน
ถูกต้องค่ะ多少钱
ต้วนเฉาเฉียน
เออเพราะว่าตัวเฉาเนี่ย มันจะแปลว่าตัวแปลว่ามากเฉาแปลว่าน้อยอ่ะมากน้อยก็เหมือนแบบแปลว่าเท่าไหร่ อย่างเงี้ยคนจีนเวลาเขาเอามาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย
อื ม เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่多少钱钱คือเงินไงคือเป็นเงินเท่าไหร่ประมาณเนี้ย
เฉียนอ่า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 
ก็จะแปลว่าเท่าไหร่ค่านั่นแหละในภาษาไทย
เปลี่ยนใหม่
อ่าแล้วอาจจะเติมไปเติม老板เข้าไปด้วยก็ได้老板多少钱
เราป่านตัวเฉาเฉียนเขาแก่เท่าไหร่อย่างงี้อ่า
ใช่และแต่ตัว ถูกค่ะคือตัวเฉาเฉียนเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้หลากหลายมากกว่า อย่างเช่นเราไปซื้อแบบแบบผลไม้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้เลยเพราะมันแปืลว่าเท่าไหร่คะถูกไหมล่ะเออไม่ได้แปลว่าคิดเงินคือปกติเวลาเราเรียกในภาษาไทยเหมือนกันแหละ
อ ม เท่าไหร่อ่าอ่าอ่า
คิดเงินเก็บตังค์ก็เหมือนเวลาเรานั่งกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะเออแต่ว่าถ้าตัวเฉาเฉียนอย่างเงี้ยก็เหมือนเราแบบไปซื้อของข้างนอกข้างทางเงี้ยใช้ได้หมดเลย
กินข้าวอ่า ซื้อผลไม้ตามแผงลอยอย่างงี้อ่า
ถูก อ่าโอเคไหมห้าประโยคนี้อ่ะพี่แนนอ่านตามหนูรอบนึง老板买单
โอเค เล้าป่านไหมตัน
老板结账
เล้าป่านเจียจ้าง
老板算账
เล้าป่านส้นจ้าง
老板算钱
เล้าป่านส้นเฉียน
老板多少钱
เล้าป่านตัวเฉาเฉียนอ่า
อ่าโอเค ทีนี้หนูให้ทริคอีกนิดนึง คือแบบว่าเราสามารถพูดให้มันแบบแบบให้มันดูsmooth smooth มากขึ้นกว่านี้
อ่าอ่าอ่า
โดยการเติมคำว่าหน่อยเข้าไปหน่อยค่ะคิดตังค์หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
หน่อย อ๋อ ให้มันดูสุภาพกว่าแบบไม่ห้วนห้วนไม่ห้วนห้วนอ่า
ใช่ เออแต่ว่าพูดไม่พูดก็ได้นะ จะพูดหรือไม่ใช้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่แบบเออเสริมให้เฉยๆคำว่าหน่อยภาษาจีนเราใช้คำว่า一下
อ๋อไม่เป็นไร อ่าอ่า หยีเชี่ย
ใช่一下
หยีเชี่ย
ทีนี้เราจะต้องเอาไปวางไว้ตรงกลาง วางไว้ตรงกลางอย่างเช่นส่วนเฉียนถูกไหม
ละ ส่วนเฉียน
ก็จะเป็นส่วน一下钱
โอ้โห
เข้าใจปะมันจะเป็นส่วน一下钱มันจะไม่ใช่ส่วน钱一下โอเคไหม
อ๋อมันก็เป็นส่วนอีชาเฉียน
ใช่ส่วน一下钱อย่างเงี้ย
อีอีชาเหรออีฉันก็ต้องทำคอนเทนต์
ใช่อีนี่แหละค่ะสำหรับสำหรับสำหรับน้องๆ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะห้าประโยคนี้ แล้วก็จะเติม一下หรือไม่เติม一下เข้าไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยวันนี้ก็ฝากน้องๆไปไว้ที่ห้าประโยคนี้นะคะ
อืม อืม
พี่แนนปิดคลิปยังจำได้ไหมพูดยังไง
ใจเจียน
<laughs> 再见。